ส่วนคราวเรื่องราวกับเขมรตอนนี้ก็ต้องสู้รบกันด้วยข้อมูลข่าวสารนะทุกฟังครับนะทั้งในประเทศเองแล้วก็นานาชาติซึ่งทูตของเราเนี่ยนะก็บอกว่าบนเวทีโลกเนี่ยนะไทยเราเนี่ยมีแต้มต่อแต่ว่าเพลียงพล้ำสงครามข่าวสารในประเทศนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแตกแยกกันนะครับ นะมีสื่ออิสระเยอะแยะนะมีกลุ่มคนที่จะหยิบเอาไอ้สิ่งที่เขมรมันอ้างเอามาขยายความแล้วก็มาด่านะกันเองนะครับด่ารัฐบาลนะบางทีบางคนไปด่ากองทัพท่านผู้ฟังครับ เห็นอยู่เหมือนกันนะครับนะทั้งที่ทหารเขาก็ทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วก็ยังมีคนไม่ค่อยจะพอใจนะท่านผู้ฟังไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรนะ เรื่องนี้นี่คุณรัฐชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศก็โพสต์บอกว่าผมขอยืนยันว่าในเวทีโลกเราไม่ได้เสียเปรียบหากแต่มีแต้มต่อด้วยซ้ำส่วนที่เสียเปรียบและเพลียงพล้ำก็คือเรื่องสงครามข่าวสารในประเทศไทยของเราเองแต่ไม่ใช่บนเวทีโลกครับทำไมถึงกล้าพูดว่าในเวทีโลกด้านการทูตการต่างประเทศไทยเราเป็นฝ่ายชนะข้อ 1 ไทยเราย้ำเสมอมาว่าการแก้ปัญหาเขตแดนไทยกัมพูชาจะต้องเป็นการดำเนินการโดยการเจรจาอย่างสันติวิธีในแบบทวิภาคีซึ่งท้ายที่สุด แม้ฝ่ายกัมพูชาจะพยายามลากเรื่องไปสหประชาชาติด้วยการเปิดโจมตีไทยก่อนรวมทั้งเป้าหมายพลเรือนเพื่อบีบบังคับให้ไทยต้องตอบโต้ป้องกันตนเองเขาจะได้เอาเรื่องไปฟ้อง UN และให้ UN ส่งเรื่องไปยังศาลโลกอย่างที่เขาหวัง แต่ท้ายที่สุด UN ก็บอกให้กลับมาหาข้อยุติในกรอบอาเซียนซึ่งอาเซียนก็ขอให้หยุดยิงและให้มีการเจรจาทวิภาคีตามกลไกที่เคยตกลงกันไว้ซึ่งก็เป็นไปตามสิ่งที่ไทยต้องการและย้ำเสมอมาตั้งแต่แรกนั่นเองซึ่งก็คือไทยก็ได้ตามสิ่งที่เราต้องการนั่นคือการเจรจาแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีแบบทวิภาคี ส่วนฝ่ายกัมพูชาเนี่ย ไม่ได้ตามที่เขาหวังนะแถมยังต้องเสียหายอย่างหนักมากในแง่ไพร่พลทหารและความน่าเชื่อถือในสายตาชาวโลกจากการเริ่มเปิดฉากยิงก่อนและจงใจรวมเป้าหมายทางพลเรือนของไทยด้วย ข้อ 2 ไม่มีประเทศใดในโลกออกมาประณามไทยหรือเข้าข้างกัมพูชา โดยเฉพาะหลังจากที่ไทยตอบโต้การโจมตีของกัมพูชาทั้งที่ปกติเนี่ยประเทศที่มีขนาดใหญ่กว่าย่อมถูกมองว่าเป็นฝ่ายแนวโน้มที่ใช้กำลังแก้ไขปัญหาและในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามเล่นบทบาทเป็นเหยื่อมาโดยตลอดในเวทีโลกแต่ก็ไม่ได้มีใครคล้อยตาม จากทั้งสองข้อเนี่ยคือสิ่งยืนยันว่าในเวทีโลกเนี่ยไทยเป็นฝ่ายได้เปรียบนะซึ่งก็เป็นเพราะการดำเนินการทางการทูตที่แสดงให้โลกประจักษ์ว่าไทยเป็นฝ่ายอดกลั้นมาโดยตลอดและถูกบีบบังคับให้ต้องป้องกันตนเองซึ่งการทูตเราเน้นการสื่อสารด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือเสมอส่วนที่เราเสียเปรียบและเพลี่ยงพล้ำก็คือเรื่องสงครามข่าวสารในประเทศไทยของเราเองซึ่งมันก็มีหลายสาเหตุทั้งจากความล่าช้า ของหน่วยราชการด้วยกันเองที่ต้องรอพิสูจน์หลักฐานต่างๆอย่างแน่ชัดก่อนพูดออกไปเพราะเราต้องอยู่บนความถูกต้องและน่าเชื่อถือซึ่งเราไม่สามารถขาดตรงนี้ได้เลยแต่ก็ยอมรับว่าทำให้ล่าช้าหลายกรณีและต้องนำไปปรับปรุงในขณะที่กัมพูชาเนี่ยในความเป็นจริงเป็นรัฐอำนาจนิยมเผด็จการย่อมสั่งการทุกอย่างได้รวดเร็วอีกทั้งไม่ได้ให้ความสนใจในความถูกต้องของข้อมูลเขาไม่มีสื่ออิสระหรือฝ่ายค้านแท้จริง ที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบทัดทานใดๆส่วนสังคมไทยเป็นสังคมเปิดกว้างมีความหลากหลายแบ่งฝักแบ่งฝ่ายและก็แตกแยกมีฝ่ายค้านมีสื่ออิสระมากมายรวมทั้งมีกลุ่มคนที่พร้อมจะหยิบเอาสิ่งที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างเอามาใช้ขยายความโจมตีรัฐบาลไทยต่อซึ่งรวมถึงสื่อของไทยบางส่วนเองด้วย ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามซึ่งมันคงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนักที่ในประเทศของเราเองการสื่อสารของฝ่ายรัฐบาลยากที่จะเป็นฝ่ายชนะได้แต่ก็ยืนยันอีกครั้งว่าในเวทีโลกเราไม่ได้เพลียงพล้ำและถือว่าเรามีแต้มต่อด้วยนะครับนะทูตเขาก็โพสต์อย่างนี้อันนี้เห็นด้วยนะครับ ไอ้ความแตกแยกไอ้การที่เราโดนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งสีนู้นสีนี้เนี่ยท่านผู้ฟังแล้วมันลึกเหลือเกินนะครับเป็นบาดแผลที่มันลึกมันประสานกันยากเลยนะจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วไปอัดนะภัยจากข้างนอกเนี่ยมันไม่ได้นะเพราะบางพวกมันก็จ้องที่จะอัดกันเองนะครับนะไม่ใช่พวกฉันนะทำอะไรก็ไม่ถูกใจ นะรัฐบาลเปิดรับบริจาคนะให้ไปช่วยนะเพื่อที่จะให้ทุกคนมีส่วนร่วมในความภาคภูมิใจนะส่งไปสู่แนวหน้าไอ้คนบางคนมันก็เอาข่าวเนี่ยมาโพสแล้วก็ด่านะพวกเดียวกันนะก็จะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็จะเข้ามาคอมเมนต์ด่า นะเพื่ออะไรก็ไม่รู้ นะคนไม่ใช่นะทำอะไรมันก็ไม่ชอบนะทุกฟัง นะโดนล้างสมองไว้เยอะเหลือเกินนะครับนะเกินกว่าที่จะกลับมาอยู่กลางๆได้นะนี่ก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะอะไรนะจะก่อม็อบไปล้อมทำเนียบกันอีกเหรอ นะ อ้าวนะเอาให้เหมาะเอาให้เต็มที่ นี่ก็แฉแล้วครับฮุนเซนโปรยยาหอมวันเกิด นะแรงงานต่างด้าวที่อยู่บ้านเราก็นะทะลักกันกลับเขมรไอ้นี่ก็โปรยยาหอมนะครับนะหลอกเขาไปวันๆคนไปถึงก่อนนี่เขาโวยแล้วนะบอกว่าไม่เห็นมีงานให้ทำเลย นี่ก็เงินก็จะหมดแล้วเนี่ยนะอุตส่าห์ทำงานอยู่ที่เมืองไทยเก็บตังค์ไว้นี่กลับไปไม่มีงานใช้ตังค์ก็จะหมดแล้วเนี่ย และเนี่ยจะถูกจับนะถูกจับไปเป็นทหารอีกด้วยนะเนี่ย คิดถึงเมืองไทยอยากจะกลับมาทำงานที่เมืองไทย อันนี้ที่จุดผ่านแดนถาวรตลาดบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีครับ นักข่าวรายงานสถานการณ์การอพยพเดินทางกลับบ้านของชาวกัมพูชาตั้งแต่เช้าตะวันนี้ก็มีแรงงานชาวกัมพูชากว่า 10,000 คนเลยนะ ยังคงมาปักหลักกันแน่นนะที่รอบตลาดบ้านแหลมรอเวลาเปิดด่านเพื่อเดินทางกลับกัมพูชา จนกระทั่ง 8 โมงเช้านะครับนะสถานที่ราชการต่างๆก็ต้องนะเคารพธงชาติใช่ไหมนะก็ยืนตรงเคารพธงชาติกันชาวกัมพูชาก็ร่วมยืนตรงเคารพธงชาติเราด้วยนะครับเข้ามาอยู่บ้านเราเขารู้นะธรรมเนียมปฏิบัตินะยืนเคารพธงชาติร่วมกับเจ้าหน้าที่แล้วก็คนไทยในพื้นที่ จากนั้น 9 โมงนะเจ้าหน้าที่ไทยก็เปิดประตูจุดผ่านแดนให้ชาวกัมพูชานี่ทยอยเข้าแถวเดินข้ามกลับประเทศไปยังด่านช่องโดงฝั่งประเทศกัมพูชาซึ่งเขาเปิดประตูใหญ่ทั้งสองบานรอรับอยู่ กระทั่งบ่าย 2ก็พบว่าชาวกัมพูชาอพยพเดินทางกลับเข้าประเทศไป 25,000 คนและทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องก็คาดว่าก่อนเวลาปิดด่านเนี่ยบ่าย 3เนี่ยก็จะมียอดชาวกัมพูชาเดินทางกลับประเทศไม่ต่ำกว่า 30,000 คนเนื่องจากวันนี้ในวันที่ 5 สิงหาเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 73 ปีของฮุนเซนซึ่งมีกระแสข่าวในโซเชียลโปรยยาหอมขอให้แรงงานกัมพูชาที่ยังอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยรีบเดินทางกลับบ้านโดยยังยืนยันว่าจะมีอาชีพการงานตลอดจนสวัสดิการต่างๆรองรับชาวกัมพูชาที่กลับประเทศส่วนคนที่ไม่กลับมีกระแสข่าวหรือว่าจะถูกยึดที่ดินแล้วก็จะถอดสัญชาติจากการสอบถามแรงงานชาวกัมพูชาที่ยังทำงานอยู่ในไทยบอกว่าได้รับการติดต่อจากเพื่อนคนงานที่เดินทางกลับประเทศไปก่อนหน้านี้ติดต่อมาโทรศัพท์มาระบายให้ฟังบอกว่าที่ยอมเดินทางกลับกัมพูชาเพราะกระแสข่าวหลายด้านทั้งเรื่องรัฐบาลที่ให้ความหวังว่าจะมีงานทำแต่ความเป็นจริงจนถึงขณะนี้ยังลอยเคว้งเลยไม่มีงานทำไม่มีการเปิดรับสมัครงานเงินเก็บที่ได้จากการทำงานในประเทศไทยเริ่มร่อยหรอแล้วนอกจากนี้ยังกลัวอีกว่าอาจจะถูกเกณฑ์ไปจับปืนสู้รบนะถ้าว่าเป็นไปได้ก็อยากจะกลับมาทำงานที่ประเทศไทยอีกว่างั้น อันที่จริงก็น่าเห็นใจนะครับ สงสัยอะไรก็ไม่ได้เรียกร้องเสียงดังอะไรก็ไม่ได้นะครับมีความผิดนะก็เหมือนกับประเทศเผด็จการ นะครับทำให้ระคายเคือง ท่านฮุนเซนอะไรพวกนี้เนี่ยโดนจับมันนะครับ คือถ้าเราไป ย้อนไปดูเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาของประเทศนี้เราจะรู้นะว่าผู้นำไม่ว่าจะเป็นยุคไหนยุคไหนนะไม่ค่อยที่จะรักประชาชน ฮุนเซนก็เคยเป็นเขมรแดงนะเขมรแดงที่นะเคยฆ่านะคนเผ่าพันธุ์เดียวกันคนเขมรด้วยกันนะเป็นล้านๆนะ อ่ะเราก็ได้แต่เห็นใจเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยท่านผู้ฟังครับ จะไปทำอะไรมันก็ จะไปเห็นใจเลยมากมายมันก็ไม่ได้นะพวกคุณก็ต้องนะเรียกร้องนะครับนะกันเอาเองนะสิทธิเสรีภาพต่างๆอ่ะหลังจากที่นะกลับไปเรียบร้อยนะครับนะในฝั่งไทยเราเนี่ยก็ต้องไปตามล้างตามเช็ดเพราะว่าพวกนี่เล่นทิ้งขยะเอาไว้เกลื่อนเลยเหมือนกัน พอถึงช่วงเย็นเนี่ยเดินฝั่งรับเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยก็ต้องร่วมกันทำความสะอาดนะเก็บกวาดขยะจำนวนมากหลังจากแรงงานกัมพูชาเดินข้ามแดนกลับประเทศตัวเองไป 20,000 กว่าคนส่วนใหญ่ก็จะพบว่าเป็น